วันนี้ก็มาถึงกับ วันนี้มีอะไรอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นเรื่องเก่าอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ในวันที่ หก มิถุนายนในปี สองห้าสองแปด หรือว่า หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ เป็นวันที่โลกได้รับรู้ความจริงที่น่าสะเทือนใจอีกหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นก็คือการค้นพบศพของ โจเซฟ แม็กกาลีหรือว่ารู้จักในชื่อว่า Angel of Death นะครับ หมอผีแห่งค่ายเอาชวิทซ์นะครับผม คนคนนี้เป็นใครกัน ทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นหมอผีที่ โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ และทำไมการค้นพบศพของเขาในวันนี้เมื่อ สี่สิบ ปีก่อนถึงสำคัญขนาดนั้น ตัวเลขที่จะบอกเล่าในวันนี้อาจจะหนักหน่วงสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่เราอาจจะไม่ควรลืมนะครับผม เราไปเริ่มรู้เรื่องของของเขากันดีกว่าครับผม โจเซฟแมงเกเลอร์เกิด